สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ ชิงชิงอยู่ในกองขวัญหล้าค่ะ และดูจากสภาพชิงนะคะสะบักสะบอมยับเยินขนาดนี้นะคะ เบื้องหลังจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ละครขวัญหล้าเดินหน้าถ่ายทำต่อเนื่องมาดูอีกหนึ่งฉากนาทีชีวิตของนางเอกชิงชิงคริษฐาถูกหนุ่มเจ้าเล่ห์อย่างเซินเจิ้นภัสธรหลอกขืนใจเบื้องหลังฉากนี้ทั้งคู่ต้องซักซ้อมคิวกันสักพักเพราะมีหลายจุดที่ต้องฟัดกันไปมาใช้ทั้งแรงอารมณ์รวมถึงความจำที่ต้องจำจุด mark ของตัวเองให้ได้ฝั่งผู้กำกับประทุมมิตรภักดีก็ต้องคอยแนะนำเทคนิคต่างๆโดยเฉพาะตอนปาเข้าของมันต้องแรงๆแบบนี้ค่ะ
เอายิ้มทำไม
5 4 3 2
แขนไม่รู้สึกอะนี่เลยหน้าอกนี่เลย
เล่นแบบว่ายากมากตรงข้ามกับตัวจริงมากแบบไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลยนะ ใช่ไหมน้องชิง
เก็บอาการเก็บอาการ
จังหวะเลยเหรอ
อย่ามาเหนื่อยหอบ
ใช่ เราไม่เหนื่อยจะเล่นอีก10 เทคก็สบาย
ส่วนเซินเจิ้นและชิงชิงพอซ้อมได้ที่เริ่มถ่ายทำจริงก็ใส่อารมณ์กันไม่ยั้งเรียกว่าปังตั้งแต่เทคแรกไปเลยค่ะ รุนแรงแค่ไหนดูจากเสื้อผ้านะคะบอกเลยเล่นกันเต็มที่
แล้ว ตอนนี้จุกไม่ได้
เฮ้ย
สบายมาก
เห็นกำไรกิ้ง
เฮ้ย
เนี่ยโดนดึงกระโปรงเสื้อขาด
เสื้อขาดเกงขาด จริงแต่จริงทรงวิทย์แต่จริงทรงวิทย์เนี่ยก็ไม่ใช่ร้ายแบบ
เละเทะไปหมด
คือเราไม่ได้ตั้งใจร้ายขนาดนี้แต่ด้วยความที่ว่าเราโหยมากกว่าเราโหยในเรื่อง
เพราะว่าบ้านทำธุรกิจแบบนี้ด้วย
เราโหยในเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็มีความผิดรู้ผิดชอบชั่วดีนั่นแหละแต่ว่าคือแม่เรากับครอบครัวเราเป็นคนแบบว่า
หล่อหลอม
ทำธุรกิจแบบนี้ใช่รอมาแบบนี้เดี๋ยวต้องไปติดตามตอนท้าย
ตบตี
จุดกระชากลากถู
ใช่
ใช่ฟัดฟาดกันใช่ฮะเนี่ย
ได้แผล ได้แผลได้แผล
ถามว่าเกิดจากอะไรก็ไม่รู้เหมือ้นกัน
ไม่รู
<laughs> ด้วยความที่ทุ่มเทใช่
รู้ตัวอีกทีคือแบบอุ้ยแสบๆแขนไปดูเอ้า ขูดอะไรไม่รู้สร้อยหรือเปล่าตอนแรกคือกลัวมากเพราะว่าเป็นคนแบบว่าจำคิวบูจำคิวอะไรไม่ค่อยได้และเราห่วงคนที่เล่นกับเราคือต้องหลบให้ดีนะคือถ้าหลบไม่ดีเนี่ยก็คือเดี๋ยวโดนอะไรฟาดแน่นอน
ใช่แต่ด้วยความที่เราเคยเจอกันแล้วเคยเล่นละครด้วยกันแล้ว
ใช่ เล่นละครด้วยกันหลายเรื่องอยู่
ชิงก็เลยซัดมาเลยแบบเต็มที่เลยอะไรเงี้ย
อย่างเมื่อกี้ถีบก็คือถีบแบบ
สบายมาก ถีบก็คือถีบเลยถีบอกเลยใช่ถามว่ายั้งบ้างไหม
ถีบจริงเลยทีเดียว ไม่ได้ยั้งเพราะจะได้เทคเดียว
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองใช่พี่ก็ไม่เป็นไรครับโอ้นี่คือการแสดง <laughs> แต่ช้ำไปแบบจุกไปก่อน
ข้างในนี่คือจุกแล้ว
ชิง
จริง
ทิ้ง
พี่เจิ้นเอง
ครับสำหรับทรงวิทย์นะครับก็เดี๋ยวคอยดูว่าเขาเนี่ยแบบ จะเล่นๆหรือว่าจะจริงจังกับปันแก้วเดี๋ยวฝากติดตามชมด้วยนะครับผม
อัปเดตให้ดูการถ่ายทำเรื่อยๆรอติดตามในเส้นทางบันเทิงค่ะ
พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ